สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการใส่ License ตัวแท้นะครับ ให้กับ Theme Edumax นะครับ ข้อดีของ Theme Edumax นะครับ ถ้าเราทำการอัปเดตในส่วนของ License เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะสามารถทำให้เรานะครับ เวลาธีมมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ เราสามารถที่จะกดอัปเดตได้เลยนะครับ จะสามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เสมอได้นะครับ ตอนนี้นะครับธีมที่เราติดตั้งเนี่ย ถ้าเรายังไม่ทำการ activate license มันนะครับ ก็จะขึ้นเตือนมานะครับว่า valid license request นะครับ ในช่องนี้นะครับ ขั้นตอนการที่จะทำให้เราไปเอาในส่วนของ license key ได้นะครับ ก็คือไปที่เว็บไซต์นะครับ ออนไลน์นะครับ ม่อนฮับ นะครับ เมื่อเราพิมพ์ ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่คอร์สที่ลงทะเบียนนะครับ เลือกคอร์สสร้างคอร์สออนไลน์ด้วย WordPress นะครับ หลังจากนั้นครับไปที่ภาพรวมครับ จะเราจะเจอไฟล์นะครับ Edumax Theme License ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วเราจะได้ License Code มานะครับ ให้เราทำการ Copy ตัว License ตัวนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กลับไปที่ WordPress ของเรานะครับ แล้วเอาโค้ด License มาใส่นะครับ คลิก Connect with License Key นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวธีม Edumax นะครับของเราก็จะเป็นของแท้ทันทีนะครับ Activate สำเร็จนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ